ถ้าคอนเทนต์คุณไม่ดี ดีในที่นี้หมายคืออะไรครับ ไม่ชัดเจน อันนี้คือสาเหตุหลักเลยนะครับ ที่ยอดวิวคุณไม่ขึ้นถึงแม้คุณจะมีเพื่อนเป็นแบบเป็นพันคน เขาจะรู้แล้วว่าคุณกำลัง make นะครับ organic reach ปลอมๆขึ้นมา สวัสดีครับพบกับผมไมกี้ เจ ซี กับสาระดีๆบนโลกออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับใน อี พี สี่ ผมจะพูดเรื่อง engagement reach ของ Facebook นะครับทำยังไงนะครับ เวลาเราไลฟ์ Facebook แล้วเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูเยอะๆ กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ แล้วทำไมนะครับว่าเวลาไลฟ์เนี่ยคนดูต้องบอกว่ากดเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สี่นะครับทำไมเขาถึงมาพูดอย่างนี้ วันนี้ผมจะไขข้อสงสัยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะไปรู้จักกับศัพท์สองคำศัพท์นี้ก่อน ศัพท์แรกนะครับก็คือ passive interaction ศัพท์ที่ สอง คือ active interaction สองคำศัพท์นี้มีผลยังไงกับการวิวหรือการดู อันดับแรกนะครับ passive เนี่ยถ้าสมมุติคนมาดูมาคลิกมาอ่านนะครับ อันนี้ยอดวิวจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่สังเกตได้เวลาคุณไปโพสต์คลิปต่างๆ ที่ไม่ใช่เป็น real time ไม่ใช่ไลฟ์เนี่ย คุณจะมีอัตราการ reach นะครับ organic reach ที่น้อยหรือต่ำกว่า live แต่ถ้าคุณทำเป็น active นะครับ interaction คุณจะมีวิวที่มากขึ้น เพราะคนเหล่านั้นจะแชร์ของคุณนะครับ คอมเมนต์คุณ แล้วที่สำคัญมีการวาง reaction สามสิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเวลาคุณไลฟ์วิดีโอนะครับ คุณสังเกตเลยนะครับว่าเจ้าดีๆจะมีกิจกรรมเยอะนะครับ สมมติถ้าคุณชอบดอกไม้ทูลิปกด หนึ่ง ชอบดอกกุหลาบกด สอง อันนี้ที่ทำไปเพราะอยากให้คอมเมนต์มันเยอะ พอคอมเมนต์เยอะปุ๊บยอดวิวก็จะเยอะขึ้นนะครับ พอวิวเยอะขึ้นมันก็กระจายไปสู่หลายๆเพจ หลายๆฟีดบนหน้าจอของ user นะครับ แต่ก็ใช่ว่าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วคุณจะได้วิวที่เยอะขึ้นไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆทาง Facebook หน่วยกลางก็จะดูว่าคุณน่ะมี organic reach ที่ธรรมชาติไหม ถ้าคุณบอก หนึ่ง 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 หมดเลย user กด หนึ่ง เพราะคุณบอกเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าคุณกำลัง make นะครับ organic reach ปลอมๆขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยพออนาคตคุณไปไลฟ์วิดีโอใหม่เนี่ยเขาจะรู้แล้วเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว เขาก็จะลดค่าการมองเห็นขึ้นมา เพราะอย่างนี้คุณเลยต้องรู้จักคำสองคำนี้ก่อน active กับ passive interaction นะครับ พอคุณรู้จักแล้วนะครับ คุณถึงค่อยให้คนมาทำกิจกรรมบน Facebook คุณ อย่างเช่น ถามคำถามนะครับ สร้างกิจกรรมร่วมแสดงความคิดเห็น หรือนะครับทำโปรโมชั่นต่างๆ ขายของต่างๆ ซี เอฟ ต่างๆ อันนี้อันนี้คือเทคนิคนะครับอาทิเช่นนะครับ เวลาคุณจะไปขายของ
คือไม่น่าเชื่อจริงๆ เราจะไม่ใส่คอนแทคเลนส์ที่เป็นไซส์โตกว่าตา เราจะใส่เท่าตาแหล่แล้วต้องตอแหลให้เนียนค่ะ ไปแล้วต้องไปให้สุดค่ะ ไซส์เท่าตาและใส่นิ่มใส่สบาย เป็นการแหลสบตาค่ะและเนียนที่สุดและที่สำคัญผู้ชาย นอกจากยั่วเพศแล้วผู้ชายเสร็จตรงหน้าเลยค่ะ ใครอยากได้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทสำหรับที่ปัดแก้มค่ะ สอง สีและ หนึ่งร้อย บาทสำหรับคอนแทคเลนส์ค่ะ นับค่ะ สิบ ค่ะ เก้า ค่ะ แปด ค่ะ เจ็ด ค่ะ
ไปครับอีก สามสิบ บาทครับหมึกกระตอยราคา สามสิบ บาท สามสิบ บาท สามสิบ บาท กติกาง่ายๆกดแชร์หนึ่งแชร์สนุกกันไปช่วยเหลือเจ้า ไม่ได้เสียหายอะไรเลยแค่ช่วยเหลือเจ้า มันเป็นมิติใหม่แห่งการช้อปปิ้ง หมึกกระตอยราคา สามสิบ บาท โอ้ทะเลแสนงาม อากาศที่งามสดใส
นะครับคุณต้องบอกเลยนะครับว่าคุณชอบสีแดงหรือไม่ชอบสีน้ำเงินหรือเปล่าถ้าชอบสีไหนกดสีนั้นนะครับอันนี้คือการสร้างคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็สร้างมุมมองให้คนขยายมากขึ้นนะครับในฟีดของคุณแต่ก็ใช่ว่ากิจกรรมนั้นจะได้ผลตลอดไป เพราะบางคนเนี่ยนะครับพูดตลอดเป็นชั่วโมงเลยยอดวิวหนึ่งคนหรือมากสุดแค่สิบคนเพราะอะไร เพราะเขามีการคอมเมนต์ไม่มีกิจกรรมอันนี้คือสาเหตุหลักเลยนะครับที่ยอดวิวคุณไม่ขึ้นถึงแม้คุณจะมีเพื่อนเป็นแบบเป็นพันคนเป็น ห้าพัน คนในเฟซนะครับแต่สังเกตทำไมคนไม่ดูคุณเลยเพราะคุณไม่มี interaction กับ user เลยนะครับแต่ที่สำคัญเลยคอนเทนต์คุณต้องดีด้วยนะครับถ้าคอนเทนต์คุณไม่ดีดีในที่นี้หมายคืออะไรครับไม่ชัดเจนอย่างเช่นคุณจะขายของแต่ไม่รู้จะพูดอะไรขายอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรือของคุณก็เหมือนท้องตลาดแล้วราคาแพงด้วยเขาก็ไม่ดูคุณหรือถ้าคุณจะให้ความรู้แต่รู้ไม่จริงหรือพูดไปพูดมามีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยนะครับผมยกตัวอย่างนะอย่างคุณสนธินี่เป็นคนที่รู้จริงนะครับหาข้อมูลดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีคนมารุมเพจเขาเลยนะครับเวลาเขาไลฟ์ทีเนี่ยสองสามหมื่นคนนะครับแต่กับคนที่พูดไปเรื่อยไลฟ์ปุ๊บไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อยอันนี้คนไม่ดู
ลิงก์มาค่ะ
ลิงก์มาแล้วนะคะ เข้าไปลงทะเบียนได้เลยค่ะ
จับเวลากล่องแดงๆรับประกันหนึ่งปีค่ะคุณผู้ชม
อ่าขอ ใช่
ขอบคุณคุณแบ็คไอไรท์ไทม์ กล่องแดงคุณผู้ชมแดงขนาดนี้ มีใครมองเป็นสีขาว สาบาน สาบานแดง
ราคาเท่าไหร่ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มี Nintendo อย่างเดียว Only Nintendo Switch นะคะ
ใช่
ตัว Neon กล่องแดงประกันภัย
ค่ะ อ่าฮะ
หนึ่ง ปีเต็ม
เพราะฉะนั้นแล้วที่ผมบอกนะครับ การไลฟ์แต่ละครั้งต้องมีความชัดเจนแล้วต้องมีคำว่า interactive นะครับต่อ user ถ้าไม่มีสองอันนี้นะครับจบกันครับคนไม่ดูแล้วแถมคอมเมนต์ก็ไม่เกิดคนแชร์ก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับถ้าเจ้าของเพจใช้งานเป็นแล้วเก่งนะครับเขาจะให้ user ต่างๆที่มาตามเพจเขาคลิกคำว่า user Facebook see me first นะครับคือว่าเห็นก่อนเวลาที่โพสต์คลิปอะไรพวกนี้ก็จะเห็นเราก่อนอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยท่านเนี่ยขยายการ พี อาร์ ขยายช่องข่าวให้ลูกค้าท่านได้รับรู้ก่อนเป็นคนแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลดีๆมาเท่านี้ส่วนรอบถัดไปนะครับหรือ อี พี ถัดไปจะมีอะไรใหม่ลองติดตามชมครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ